ผีปกติ ไอ้ลุงนี่ไม่มีหน้าเมฆไปเร็วหมอ ลุง ลุงมีรอยขวัญข้างหลังด้วยไปเลย ลุงโดนใครตะปบมาไม่รู้
ลุง ลุงไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเราเดินไปเราอาจจะโดนแบบลุง มา
ในเมื่อที่คุณอยู่จะไม่เกิดความผิดปกติ
exit แปด ทำไมเราอ่าน exit เป็นภาษาอังกฤษแล้วแปดเป็นภาษาไทยวะ
ไม่มือเป็นไงวะอ๋อปกนี่หว่า
ว้าย มีแต่ปีก
โอ้ต้องมาจำอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ ถ้ามันผิดปกติให้ไปทางไหนเหรอ อ๋อ ถ้าผิดปกติให้กลับมาทางนี้ แต่ถ้าถูกปกติก็ให้ไปทางนู้น เออ
วิ่งเลยแล้วกัน
เออ มันมีกี่ป้ายอ่ะ
ปกติ
อ่ะ คน คนละสาม
ชั้นของเรามันไม่
คนละสาม
อะไรนะ
ไม่จำสามป้ายฝั่งนู้น พี่จำสามป้ายฝั่งนี้ ส่วนอย่างอื่นช่วยกันจำ
โอเค
ไม่จำหลอดไฟข้างบนนี่
โอ้ตายเถอะรู้สึกว่าชั้นนี้จะไม่ผิดปกติไม่เหรออาจารย์พี่เกมบอกตอนแรก
ใช่จำไว้ไงจำไว้ไง
อ่ะโอเค
เออ
หญิงโอ้
โอ้โห <laughs> ยากกว่า หมอถือที่สองฟัน แปรงฟันสองอัน เคียวเกี่ยวข้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืออาหารแม่งจำยากจัด แต่น่ากินมาก มันคงไม่เปลี่ยนตัวหนังสือใช่ไหม จำไม่ได้อะ นี่ดูประตูฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม มีสามประตู ป้ายนี้เขียนอะไร ทางเดิน อีกฝั่งหนึ่งเขียนทางออก
อืม
มีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ป้ายห้ามสูบบุหรี่
ก็ตรงนั้นก็มีกล้องวงจรปิดนะตรงทางเดิน
เออ
ทางปกติ
เริ่มจับเวลาแล้วเอาชนะ เวลาที่เร็วที่สุดของจับเวลาด้วยเหรอ เออ เขาบอกว่า อันนี้คือหนึ่งแล้ว เราต้องไปถึงไปถึงแปด เขาบอกว่าเราอาจจะมีต้องวิ่งหนีด้วยนี่
นะ
เมฆไอ้นี่นับไหม
นะ ตรงนี้นะ
นับว่าปกติหรือไม่ปกติ ปกติไหม
ปกติ
แต่เมื่อที่เมื่อกี้ที่เราผ่านมามันไม่มีนะ
ยังไม่ได้ขึ้นชั้นเลย
โอเค อันนี้มีเนาะ
ปกติ
ท่อระบายอากาศสองอันปกติเนาะ
ปกติ ปกติ ไอเนี้ยไม่ปกติปะ
หึ
ไม่เห็นตอนแรกไอ้ป้ายเนี่ย
ปกติ คิดไปเอง
อืม
ไปข้างหน้า ใช่
ใช่ไปครับ
นี่ไง ปกติ
อันนี้ โอ้วางไวจังอะหนุ่ม
อันนี้มีอยู่แล้วปะห้ามสูบบุหรี่ตรงเนี้ยจำไม่ได้
มันน่าจะเป็น เอ็น พี ซี เฉยๆป่ะเนี่ย
เมฆอันนั้นอะไรอะ เงาอะไรที่ประตูอะ
สัตว์
พี่ว่าแบบไม่ปกติ
อันนี้
พี่ว่าเงาที่ประตูไม่ปกติ
ไม่ปกติละ
แล้วพี่หยุดทำไมนี่ ย้อนกลับ
ทำไงอ่ะ
ย้อนกลับ ใช่ แล้วก็เดินไป นี่ถึกสามแล้ว ไม่มี stamina นะ ทำไมพี่ต้องเป็นคนดูป้ายโปสเตอร์ไอ้ผีผู้หญิงนี่ด้วยปะ
ปกติ ปกติปกติปกติ
ปกติเหมือนกันอันนี้ น่ากินเหมือนเดิม
ปกติปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอันนี้ข้างบนหน่อย ปกติ อันนี้อะ
อันนั้นกล้องวงจร
ปกติ
ปิด
ปกติไหม
กระพริบนี่นับไหม
ฮะ
เอ๊ะไม่กระพริบหรอ
ไม่กระพริบคิดมาก
จออ๋อจอผมกระพริบเอง
<laughs> ใช่ไปข้างหน้า ถูกต้อง พี่ว่าไม่ปกติปะ พี่ว่ากำแพงมันแปลกนะเมฆ
ใช่กำแพง
อ่ะ
ย้อนเลย
พี่คนนี้เขาผมผมไอ้นี่ดีนะ ผมสลวยดีนะ ห้าแล้ว โอ้โห ชิวจัดเมฆไง อโนมาลีพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้วะ จริงๆนะ ปีกเองบังทุกอย่างในชีวิตพี่เลย
ปกติ
ผีปกติ หมอก็ปกติ ของกินก็ปกติเหมือนกัน ประตู ป้าย ทางเดิน ปกติหมดอะ
เดี๋ยวเดินเวลาเดิน ชวบ
ใช่ หึ เมฆมันไม่ปกติตรงไหนวะ
นั่นสิ
ผิดอะไรอ่ะ
จอกับพอจอผมกับพริบหรือไอ้ที่มันกระพริบวะ
พี่ไม่กระพริบ ผีปกติ ไอ้ลุงนี้ไม่มีหน้าเมฆไปเร็ว
ไหน
ไอ้ลุงนี้
เออต้องสังเกตลุงอีก อ่าโอเค แต่เราก็ไม่เคยสังเกตลุงมันเลยเนาะ
เออ
หน้าใช่ไหม
นี่มีปกติลุงหน้านี้ใช่ไหมลุง
เออโอเค
ลุงหน้านี้เนาะ เออทะลุไปเลย
มัน รู้สึกว่าบ้านมันเล็กๆปะ
ไม่หรอกไม่คิดไปเอง ประตูปกติ กล้องวงจรปิดปกติใช่ไหม
มันปิดตรงนี้หนึ่ง จอปิดตรงนี้อีกหนึ่ง
ตรงนี้อีกหนึ่งไม่มีอะไรแล้ว ชั้นสามแล้วทางออกสามแล้ว ลุง
มีหน้าโอเคช่องลมมีสองโอเค
ลุงถือมือถือ iPhone ผีปกติเฮ้ยอันนี้ไม่ปกติป้ายไม่ปกติไปเลย
ไปไหน
ป้ายอันที่สอง
โอ้กากบาทมาเนี่ยหมอ
<laughs>
หมอมรณะปะเนี่ย
ไอ้นี่ไงมันเป็นป้ายหาเสียงแล้วคนเขาไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่
เออทำไมมึงวิ่งอะลุง
เฮ้ยทำไมมึงวิ่งจริง กลับเลยกลับเลย วิ่งเร็วกว่าผมอีก
เออ เอ๊ะมันวิ่งแบบนี้มีการเรียนนะ
<laughs> ออกแปด
นี่ปกติ
ลุง
โอ้ยป้ายรายละเอียดมันก็เยอะเยอะ
ป้าย
ป้ายสองปกติ
ท่อระบายอากาศประตู
ปกติอะ ทำไมอากาศมีสองประตูสาม
ปกติเนาะ กล้องวงจรปิดปกติพื้นผนังอะไรไม่มีอะไรแปลกเนาะไป
เฮ้ย หกแล้ว
หกแล้ว พี่กลัวมันจำสแกร์มากเลยตอนเนี้ย ไม่มี กล้องวงจรปิดมันแดงใช่ไหมเมฆมันถูกแล้วใช่ไหมมันจุดแดง
ใช่แดงแดงแดง
ๆลุงมันยิ้มปะ
มันมี
มันหน้านี้เหรอเมฆ
ลุงยิ้มอยู่แล้วแค่วงจรปิดแดงก็ต้องเอาแล้วปะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ หน้านี้เหรอ
หน้านี้หน้านี้
แต่กล้องวงจรปิดคือถูกอะ
อืม
จำไม่ได้อะ โปสเตอร์ ไอหมอ
ไม่ใช่ก็เริ่มใหม่แล้ว
<laughs> ใช่เหรอกล้องวงจรปิดมันแดงนี่เหรอวะ จำไม่ได้เอ้ยแต่แต่ท่อลมหายอันนึงป่ะเอาไม่หายมั่ว
ก็ไปดูตรงนู้นดิ ท่อลมสอง
ทำไม
เนี่ยอันนี้มันยังเป็นสีดำเลย
เออแล้วทำไมนู้นมันแดงอะ
เออ
เอาไงดีวะ แต่ว่าป้ายมันก็บอกว่ากล้องวงจรปิดกำลังทำงานนะ ใช่ไหม ไม่เป็นไรทางนี้ก็ได้ไป ไม่มีอะไรหรอกมั้งคิดไปเองคิดมาก
แล้วก็รู้
โอ้
บอกแล้วโต
แล้วก็เป็นคนทักเองนะ อะไรอ่ะ
นู่นนู่นนู่นกำแพงกำแพง
ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เห็นรอยเหรอ
รอยอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
กำแพงซ้าย
อ๋อเห็นแล้ว <laughs> เมื่อไหร่ฉันจะถึงสักที แฮ่
อ๋อทำไมมันอ๋อกระตุกกระตุก
เออพี่ก็เป็นสองสามรอบแรกแล้วหลังๆก็ไม่เป็นแล้ว
นั่นเนี่ยเนี่ย
ไอ้ลุง ปกติ ป้าย ปกติป้ายนี้ก็ปกติ
อันนี้ปกติหมดเลย
ประตูท่อลม เมฆอันนี้มันมีอยู่แล้วเหรอ
ท่อลมมีสองใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สี่เหลี่ยมข้างบนเพดานนี้
ไหน
สี่เหลี่ยมขาวๆบนเพดานนี้
อันนี้ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้สังเกตเพดานเลย
เออพี่เพิ่งเห็นนะพี่ก็มองอยู่ตลอดนะพี่ว่า ลองมันผิดปกติไป
อ่ะลองอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่พี่เพิ่งเห็นนะพี่ก็มองตลอดนะ <laughs>
ใช่ แสดงว่ามันอยู่อยู่แล้ว
เออจะได้จำไว้ไง
โอ้โหไฟเอียงเชียร์ย้อนกลับเถอะ
<laughs>
ไฟเอียงเชียร์
แล้วมันอันก่อนอันนี้ผิดที่อะไรวะ โอ้โหไปซะถึงหกถึงเจ็ดผิดด่านศูนย์สภาพ
ย้อนกลับเลยลุงไม่มีหน้า
<laughs> เกมไวเกมไว speedrun เฮ้ยเอาปีกไอ้เมฆออกไปดิ ลุงปกติ
โอ้โหอะไร ย้อนกลับเลย
เอออะไรอ่ะ
ข้างบนเพดาน
เอออะไรอ่ะ <laughs>
โอเคมันต้องต้องเปิดเผยอะไร
เออใช่ไหมมันเด้งๆอะไรแปลกๆเออ ลุง ตกกะปิ หมอ ของกิน ไอ้สี่เหลี่ยมอะ
ตรงจอ
<laughs>
สี่เหลี่ยมนี้มีโอเคแล้วก็มีตรงนี้อันหนึ่งเอกต้องแล้ว
อันนี้มีปกติ แต่ตรงนั้นตอนนั้นเราผิดไหมอะ <laughs> ผิดอะไรอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ห้ามสูบบุหรี่ ผี หมอ ลุง ลุงมีรอยขวัญข้างหลังด้วยไปเลย ลุงโดนใครตะปบมาไม่รู้
ลุง ลุงไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเราเดินไปเราอาจจะโดนแบบลุง
ชวบชวบ
ออกแปดผีปกติ
แวว
ลุง ลุงปกติ
ปกติ
หมอปกติ ข้าวก็ปกติ
กล้องตัวแรกปกตินะคนตรงนี้หนึ่งสองสามสี่
ป้ายปกติ ประตูปกติ ไม่มีอะไรไหม
อ๋อโอเค ไม่เห็นนะ
ไม่มีเออ พี่ก็ไม่เห็น เออ หกแล้ว
กลับมาที่จุดเดิม
<laughs> เดี๋ยวคือ ลุงผมดำเลย
ดำมาเชีย
กลับเลย อยู่ๆก็เป็นหนุ่มขึ้นมา
เอ้ยเขาเป็นหนุ่มอยู่แล้วเอ้ยแต่เจ็ดแล้ว
นานนะ โอ้โห รถติดเลย จังหวะนี้ <laughs> หาจิ โอ้โห
กลับไป
เห็นความแปลกมาแต่ไกลเลย เอ้ย แปดนี่คือทางออกปะ ทางออกแล้วปั๊บเมฆ เราไม่ได้โดนหลอกปะ
ออกแล้ว
เอาแล้วเหรอ ชิวจัด
มัน exit แปดไม่ใช่
ในที่สุดฉันก็ถึงทางออกแปด ได้รับเหรียญตราด้วยนะจ๊ะ โอ้โห นี่คือสถานที่จริงที่เราเดินหรือเปล่า มันล้างแบบนี้หรือเปล่า โห ถูกทางใต้ดินถูกทิ้งร้างเป็นเวลาห้าสิบปี แล้วเราไปเดินเล่น เราเลยหมุนหลุมหมุนเลย วนลูปเลย เพราะว่ามีคนหายไปที่นี่
ไม่ น่าจะรู้แบบตะเกียแหละ
<laughs> เออ น่าจะหาทางออกไม่ได้แต่เราออกได้ค่ะ พวกเขาถูกค้นพบ ไม่เคยถูกค้นพบ มั่วแล้ว มั่วแล้ว เริ่มหลอนแล้ว
สิ้นสุดที่
ได้ละ ความคุณพลาดความผิดปกติสี่ครั้ง ก็ไม่เยอะนะ
เวลาที่ใช้สิบห้านาทีเหรอ
เล่น เออ ไม่เยอะนะ สิ้นสุดไม่ดีแปลว่าอะไร
ไม่รู้
<laughs> เป็นว่ากดไลค์กดซับด้วย บ๊ายบาย
In this dream forever. Just in this dream forever. Just forever. Just.